นี่อะไรอ่ะ
ใส่ขินเหรอ ไม่ใช่ทำอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ผมเจอสีนี้เลยเนี่ยสีผ้าถุงเนี่ย ที่เจอหลังต้นไม้ทุกคนเนี่ยสีนี้เลย นะฮะ เอาไปให้ดู ไป เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ถ่ายละ มือถ่ายละ
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับวันนี้ผมสองคนมากันที่บ้านปอบ
ยายปอบนะ
เช่นเคยทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้มา2 วันแล้วป่ะวันสองวันแล้ว
ใช่ผมเพราะว่าเรามีครั้งก่อนเขาบอกว่าจะเอาหยกใช่ไหมมาคืนเพราะว่าเรามาครั้งก่อนปุ๊บเราไม่เอามาไม่ติดตัวมาไงรอบนี้ฮะคิดว่าจะเอามาคืนเขาแล้วก็จะอยากรู้ความจริงนะว่าหยกนั้นมันให้เราเพื่ออะไรเพื่อให้เราว่าสืบทอดเป็นทายาทหรอหรือว่าเพื่อ
พอเงียบไป
เป็นอะไรแบบ สิ่งติดตัวเราเพื่อให้แบบจำเราได้
ปกป้องหรือว่าอะไรเราหรือเปล่าแต่ว่าผมเอาไป
ใช่ดีหรือร้ายคืออยากรู้ว่ามันดีหรือร้ายทุกคน
ผมรู้สึกผมไม่สบายตัวไม่สบายใจทุกคนมันรู้สึกว่ามันอึดอัด แล้วแบบว่ามันแบบ เหมือนกับว่าเราอยากจะมานี่ตลอดเลยทุกคนเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเรียกร้องให้เรามาทุกคน
ก็คือวันนี้ก็
ผมก็เลยนำมาคืนทุกคน
เอาเนี่ยอยู่ไหนเอาให้พี่ FC ดูนะ ทุกคนเป็นหยกเลยนะฮะที่เขาให้ เล็กมานะ
เอาไปส่ง
ไม่รู้มันคืออะไรทุกคนแบบงงมากอะ
เป็นหยกกับก้อนไม้โบราณ
มองไม่ออกนะ ติดกันไว้เหรอ
แยกอย่างนี้แหละ
เอาให้มันเป็นคู่อย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็ทุกคนเดี๋ยวเรา อย่างนี้ก็จะเข้าไป ดูกันข้างในว่า เราเจอยายปอบ เหมือนครั้งก่อนไหมทุกคนเพราะเนี้ยผมมาถึงหน้าทางเข้าแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในมีใครอยู่หรือเปล่าโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะฝากกดติดตามให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนไปทุกคนไป
ไปดูกันเลยไป
เราดึกเกินแล้วตรงนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้ว
โอเคพี่ๆเราก็เข้ามาถึงหน้าบ้านแล้วจะเจอศาลที่อยู่หน้าบ้านทุกคน ก็จะไหว้จะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเราจะไม่มาลบหลู่
ไม่มาลบหลู่เราไม่ได้มาแบบว่าท้าทายนะทุกคนเรามาคืนของ
ทุกครั้งที่เรามาจะไหว้ตลอดทุกคน ไป ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่าเราจะมาคืนของทุกคนเอาของมาคืนผมไม่เอาแล้ว ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้วมันเก็บไว้ผมรู้สึกว่ามันอึดมันไม่สบายตัว
แล้วก็ก่อนนั้นเนี่ย ที่เราเข้ามาขับรถมอเตอร์ไซค์มามีฝนตกนะแต่ว่าตกไม่หนักมากเลยพี่ก็แบบปล่อยๆแต่ว่ามีหมวกกับเสื้อแขนยาวมากันฝนนะ
นี่อะไรอ่ะ
ใส่ขินเหรอ ไม่ใช่ทำอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นสายสิญจน์นะพี่ดู
พี่ใส่ขินนะงงมาก ใส่ขินเหมือนไปทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างเราหรือว่าพวกไอ้ น้องเบสมากันหรือเปล่าทุกคนไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันไป
ได้ยินเสียงหลังคาปะ
กิ่งไม้ตกหรือเปล่า
ลูกไม้ตกเหรอ พูดตรงๆนะคือรู้สึกเลยว่าตอนเข้ามาที่เนี่ยมันแบบ วังเวงผิดปกติ รู้สึกว่าขนลุกได้ยินไหม ได้ยินไหมเรื่องหลังคาแป๊กแป๊กแป๊กสองสามทีนะ
เสียงน้ำค้างมา แต่บอกว่าฝนเพิ่งจะตกไปนะ
เป็นน้ำค้างจากฝนเงี้ยจากต้นไม้เงี้ยน้ำค้างลงมาใช่ปะ
ใช่ พวกลูกไม้
แล้วก็เราอะครั้งก่อนที่เราเห็นเขาออกมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ทางนี้เลย
ทางนี้แล้วก็ เขาก็ออกกลับทางนี้แล้วก็เราจะตามเข้าไปแต่เขาไม่ให้เข้าไปใช่ไหมเลย
มันไล่ออกมาแล้วก็เอาไม้ไล่ตี
ได้ยินไหมได้ยินไหม มีอะไรตกใส่เหรอลูกไม้เหรอ ได้ยินบ่อยมากบนหลังคา ได้ยินไหม
อืม ฝนตกปะวะ ไปลองเรียกเขาดูไหม
อืมเยอะดีอะ คือว่าอยากมาคืนของมากคนแล้วแบบว่า อ่าเนี่ยให้คาใจว่าของมันคืออะไรอยากจะรู้มากเลย เฮ้ย เฮ้ย ใบไม้เหรอ
อืม
เฮ้ย ดูหลังเลยวะ ดูหลังนี้ เฮ้ย เฮ้ยโผล่ยา เสียงน้ำดังมากทุกคนคือแบบเสียงเป็นน้ำมาจากป่านะน้ำเหมือนเป็นห้วยปะ
ดูพระจันทร์ดิ
เออเป็นดวงคน
พระจันทร์ยังลอยทุกคน
อากาศก็ไม่เย็นมากแต่ว่าควันออกปากเยอะมากทุกคน เฮ้ย
เจอไหมเขากล้าเข้าไปไหม
ไม่อะครั้งก่อนเนี่ยเขายังไม่อยากให้เราเข้าเลย เราเข้าไปเขตเขาเนี่ยที่เขาเข้าไปเนี่ย มันอันตรายหรือเปล่า เฮ้ย อืมมีอะไรครับลงอยู่หรือเปล่า เฮ้ย มันจะเศษขวดไหมพี่นะไม่รู้มีการโยนขวดใส่กันหรือเปล่านะ ไงดี รอไหมเรารอกันไหมเดี๋ยวเขากลับมาดึกๆนี่เพิ่งแค่2 ทุ่มเอง2 ทุ่มไม่นอน หรือว่าเขาไปอยู่อีกที่หนึ่งที่อยู่ข้างใน
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมอยากจะเอามาคืนมากมันเราไม่อยากวางไว้อะเราอยากมาคืนแบบกับตัวจะได้คุยกับเขาด้วย ถ้าเจอเขานะเราอยากเอาของมาคืนกับตัวเขาเลยอะ
ที่ผมมาครั้งก่อนทุกคน ผมเห็นยายเขานะอ้อมไปข้างหลังบ้านอะเดินอ้อมข้างหลังบ้านอ้อมอ้อมอ้อมจนเชื่อมกับลำธารหรือว่าห้วยอะแล้วก็เขาเหมือนไปหาอะไรกินทุกคนผมเจอเขาอ้อมไปนะเพราะว่าเหมือนหาอะไรกินแล้วก็ขึ้นตามน้ำเลยแล้วก็หายไปทุกคน
อืม
ผมงงว่าเขาหายไปไหนแล้วก็จะมีจุดสิ้นสุดตรงไหนระหว่างที่เขาเดินไปทุกคน ตรงนี้ผมยังค้างคาใจอยู่
แล้วก็เสื้อที่เราให้เขาไว้อะไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะ
ใช่ที่ผมให้เสื้อผมเสื้อพี่แฝดใช่ปะที่ครั้งก่อนผมเห็นเขาหนาวๆแล้วก็
ทิ้งไปยังไม่รู้ ใช่
โอ้ผมก็เลยเอาเสื้อไปให้เขาไม่รู้ว่าเขาใส่หรือว่าเขาไปทิ้งหรือเปล่านะ
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไปดูข้างในไหม
ดูหลังเลยดูหลังเลย เฮ้ย เราเข้าไปข้างใน เฮ้ย แล้วพี่เห็นอะไรข้างในวะ
อะไร
ไม่รู้เห็นเหมือนสี ผ้าถุงของ ยายเขาอะ
ทุกคน ผมเรียกเขาดิผมเรียกเขาดิ
เมื่อกี้อยู่หลังต้นไม้ข้างในอะ เฮ้ย คือเขากำลังซุ่มมองกันเหมือนกันเมื่อกี้ทุกคน
ทำไมเข้าไปแน่
เมื่อกี้แล้วผมส่องไฟปุ๊บมันเห็นสีเหมือนผ้าถุงม่วงม่วงอะไรไม่รู้ไม่สีม่วงทุกคน ผมก็ตกใจสะดุ้งเลยหันมารีบหันมา บอกเล็กเลยนะเมื่อกี้นะ สะดุ้งเลยทุกคน ซึ่งเขาก็เหมือนเรากำลังซุ่มมองเราหันมองทางเราผมส่องไปปุ๊บ หันไปอีกทีก็เอ้า ไม่อยู่เดิมแล้วทุกคน เขาไปไหนอะ
ตรงช่องเนี้ยทุกคนช่องเนี้ย ข้างในอะมันเป็นน่าเป็นที่อยู่หลักของเขาแหละมั้ง
ใช่แต่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่า ที่อยู่หรือเปล่า ยังไงดีเล็กรอก่อนไหมหรือว่าไง ไง เอาอะไร
รอสักแป๊บนึง
รอดูก่อนไหม
ถ้าไม่มาก็กลับ แต่ของอยากคืนมากๆเลยไม่อยากเก็บไว้แล้วมัน ทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีความสบายใจเลย เดี๋ยวดูรอบๆบ้านทุกคน น้ำห้วยดังมากทุกคน เสียงห้วยนะช่วงนี้ น้ำยังแรงอยู่ แรงมากเลย ดูนะถ้าเจอก็บอกนะ
รอให้คนต้องคอยมองหน้ามองหลังนะ
เฮ้ย
อะไรวะไหน
อะไรอะ
ไหน ไหน
ใช่ไหม
ไหนเฮ้ยเล็ก
ใช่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 
นี่ทุกคน เนี่ยที่ผมเจอสีนี้เลยเนี่ยสีผ้าถุงเนี่ย ที่เจอหลังต้นไม้ทุกคนเนี่ยสีนี้เลย
เอาเข้ามาก่อน
ออกทางเดิมออกมาทางเดิมเลย
เอาไปก่อนอันตราย เป็นไปได้เราต้อง อยู่ห่างไว้ก่อนทุกคน
เฮ้ย
ยังไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้
ไหนกินแล้วคนเลย
เราต้องแสดงตัวให้เขารู้ว่าเรามาดี
เฮ้ย ไหนกินแล้วคนเลยไหนกินท่านคนเลย
ไม่ใช่กองสาย น้องมีอ่ะ
我想你要比较你学过来你会求要，
โอ้เขาเลย
我过来。
ถามว่าเอาเสื้อที่เราให้ไปไหนทุกคนเขาบอกว่าอยู่ในข้างในนะไม่ได้เอามา
是不能我那个。
เดี๋ยวมึงแค่เศร้านะเชิญเนื้อเรื่องเยอะนะ
那么呀？คืนนะผมจะคืนเอง
โอเค
กล้อง ให้เล็กเอายกไปคืนนะ ผมจะให้คนไหนที่รับก็ให้คนนั้นเอาไปคืนนะ แล้วสวุยอะ เฮ้ยเขาหิวอะไรเฮ้ยไม่เอาของกินเหรอ เอาไหมจะเอาไอ้เนื้อมาไหมเนื้อสดอะ
อยู่กระเป๋าวะ
พอปะ
เออลืมใส่กระเป๋ามาแน่
เช่นบนโต๊ะเอามาอย่างเนื้อเปล่าอะ
ลืม
โอ้ทุกคนเราลืมเอาเนื้อสดมาให้เขาดูอ๋อเซ็งเลย เพราะเตรียมมาทุกคนนะเตรียมบนโต๊ะแล้วแต่ว่าเล็กได้ลืมใส่กระเป๋ามาพี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเอาของไปให้เขาก่อนดีกว่าอันดับแรกฮะ เอาไปให้ดู คนเราจะเอาของที่เขาให้มาไปคืนนะพี่นะ ดูว่าเขาจะรับหรือเปล่านะพี่นะ เมื่อไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
有พี่น้องเจอ有พี่น้องอยู่นะ
ลองวางข้างก่อนนะ
有มาแล้ว有
เฮ้ย
โอ้ไม่
เขาใส่หัว
ผมบอกเขาไม่เอา เฮ้ยโย มันนี่เหรอ
เฮ้ยระวังนะอย่าเข้าใกล้เกินนะ เฮ้ย เฮ้ยเขาตามมาให้เล็กเขาไม่รับคืน
มาแล้วอันที่ละ
ไม่รับคืนนะ
อันที่ละบ้ายังมาแล้วในเชิญเม ทุกคนไม่รู้เขาจะให้ทำไมนะ
ทุกคนเขาไม่เขาจะให้คืนนะเขาจะให้คืนเขาไม่ให้เราไม่รับคืนนะเขาจะให้เรากลับมานะ
มาเอ๊ะเฮ้ย มาเอ๊ะ
โอเคอะไรเพื่อน
โอเคแหละ
ถามว่าคืออะไรเขาไม่ตอบนะพี่นะเขาจะให้เราเยอะนะ ถ้าเราไม่รับอ่ะเขาจะไล่ปอเขาจะไล่มายัดเยียดให้เราปอ
มาเอ๊ะ ไม่รู้ทำไมเขาอยากให้เรานะ เดี๋ยวไม่ได้กับพ่อซื้อช่วยกันซื้ออย่ามาเอ๊ะ มาเอ๊ะ เขายัดเยียดให้เราอย่างเดียวเลย
ทำไงอะ ทำไงอะ เราลืมเอาของสดมาให้เขาด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
พลาดมากเลย เขาอยากให้ทำไมวะ
เขาต้องการจะให้เราอย่างเดียวทุกคนอยากรู้มันคืออะไรเขาก็ไม่ตอบเราอะว่ามันสวยป้องกันตัวแล้วเป็นของที่แบบว่า
你这也มาแล้วเอากี่อ่ะ
ไสยศาสตร์หรือเปล่าเราไม่รู้นะพี่ๆนะ
กี่หรือเปล่าเลย เอาไหม
เฮ้ยเฮ้ย เขาจะให้คืนอยู่เลยอะ
ยังมาแล้วเยอะเยอะโอ้มาไอ้ยังมานะ ผมไม่ค่อยสบายเวลาผมเอาไป มันไม่สบายใจ
ทำไมอะ
อันที่ได้เนาะยังมาอันที่ได้อันได้นะ
เขาจะให้เยอะทุกคน ทำไมอะ
มาแล้วจะเพิ่นนะโอ้นั่นแหละ โอ้นั่นแหละจะเพิ่นนะนั่นแหละโอ้นั่นโอ้นั่นแหละ โอ้จะไม่เอ๋โอ้จะอ้างอย่า ผมยื่นให้เดียวเลย
ถ้าเราไม่รับอะเราผิดผลเลยเปล่าวะถ้าเราไม่รับคืนอะ แต่เราไม่อยากรับจริงๆเพราะว่ามันทำให้เราแบบว่าไม่สบายตัวใช่ไหมเล็ก ไม่สบายตัวไม่สบายใจอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาแอบลงอาคมหรือว่าของที่แบบไม่ดีไว้หรือเปล่าในหยกตรงนั้นนะในหยกอันนั้นนะ มือเรียกเขาแลนหายเหรอ คนเขาบอกจะกลับเลยนะ แล้วเขาต้องยอมมาเขาจะให้คืนให้ได้ให้เรากลับมาให้ได้ ว่าไงอะ
ถามแล้วไม่ค่อยตอบ
ทุกคนเขาเดินกลับแล้ว
หายแล้วมั้ง
โอ้เดินกลับแล้ว
ตามไหมดูไหม
ไปสักหน่อยไหม
แต่ว่าเราไม่เอาคืนแน่ๆแหละของนะ
ใช่ไม่รับคืนเนี่ยเพราะเราแบบไม่อยากแบบรับมาต้องมาคิดมากต้องมาว่ากังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่านะพี่ๆนะแต่ว่าถ้าที่เล็กรับไป เฮ้ย เขาอยู่อะไรเหรอ
โยนอะไรได้หมดไม่รู้มันจะเป็นไม้หรือหินไม่รู้
เมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเขาไม่ให้เราเข้าไปแล้วทุกคน
เขาไม่ได้ทุกคนเขาบอกไม่ได้
เล็กเข้ามาเขาจะโมโหแล้วมั้งเนี่ยที่เราไม่รับของเขาอะแล้วเอาของเขามาคืนอะ โอเคเล็ก ว่าเราควร กลับดีกว่าไหมเพราะว่าเราคืนได้คืนของแล้วเราสบายใจแล้วทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะเราเอาของมาคืนนะครับไม่รู้ว่าจะโกรธหรือว่าจะเกลียดเราหรือเปล่านะ
มาเลยกับมือมาแล้วหาละ
เมื่อไหร่ละ เฮ้ย เฮ้ยเขาเอาไม้ปาใส่เราทุกคน
ไล่โยนไม่รู้โมโหอะไรหรือเปล่า
ไปเราว่าเรากลับก่อนนะทุกคนโอเคไป
แล้ว
ไปกลับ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  ไป ทุกคนเดี๋ยวสองคนขอปิดคลิปก่อนนะพี่นะ โอเคพี่ๆครับตอนนี้ผมไปเลยก็วิ่งออกมาฮะได้ออกมาไกลพอสมควรนะที่เราคิดว่าปลอดภัยนะพี่ๆนะซึ่งเราสองคนก็ทำการเอาหยกไปคืนคุณยายปอบเรียบร้อยนะพี่นะซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะโกรธเราจะเกลียดเราแค่ไหนนะเพราะว่าตอนที่เราวิ่งออกมาเขามีวิ่งตามมา เหมือนระยะหนึ่งแล้วก็เอาไม้ปาใส่เราเอาหินปาใส่เราเหมือนแบบโกรธ
ใช่แล้วเอาไม้ไล่โยนด้วยไม่รู้ว่าโกรธหรือว่าอารมณ์เสียหรือว่าไม่พอใจที่เราเอา
ใช่ไม่รู้ว่าโกรธขนาดไหนนะ ของมาคืน
หยกไปคืนหรือเปล่า
ซึ่งเขาให้เรามาแต่ว่าเราไม่สบายใจแล้วก็ไม่สบายตัวด้วยที่แบบว่าแบบมันแปลกๆแบบรู้สึกว่ามันไม่เหมือนตัวเองอย่างนี้ป่ะ
มันเป็นของขลังอะ
ใช่ไม่รู้ว่าเขาลงอาคมอะไรหรือเปล่านะพี่นะซึ่งเราไม่รู้ว่าของเนี้ยมันมองไม่เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีพี่นะเราก็ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้จะมาท้าทายนะแค่เอาของมาคืนแล้วก็เพื่อความสบายใจเราเราจะแบบว่าไม่ต้องกลัวคิดว่าเฮ้ยมีอะไรติดค้างกับเราหรือเปล่าเนี้ย
ไป
แล้วก็ ไว้โอกาสหน้าค่อยว่ากันเนาะเราจะเอาของมาให้กินให้เขานะเพื่อให้เขาแบบไม่โกรธเราเนาะไม่เกลียดเราเราเอาของกินมาให้เขานะเพราะว่ารอบนี้เราลืมจริงๆพี่นะขออภัยด้วยพี่เราลืมจริงๆเตรียมไว้บนโต๊ะแต่ว่ามันจะติดกระเป๋ามาลืมสนิทเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราสองคนเขากลับบ้านปิดคลิปแค่นี้ก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่นะฝากกดติดตามเราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่โอเคพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ใช่ ครับผม